ทุกคนดูคราบหนักมากนี่ตัวลื่นเลย เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยใกล้จะวันแม่แล้ว ตอนนี้บ้านผมเนี่ยฝนตกแดดออกตะไคร่เต็มพื้นเลย ถ้าแม่มาอาจจะลื่นได้อันตราย เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดบ้านกันต้อนรับแม่กับปืนฉีดน้ำ70 บาทจาก Pumpkin นี่อยู่ในกระเป๋าใบนี้นะครับ ข้างในนะครับก็จะมีแบตเตอรี่ X20 4 แอมป์สายดูดน้ำนะครับหัวฉีดแบบองศา หัวฉีดปรับได้กระบอกน้ำยาก้ามต่อเราให้ไป2ท่อนเลยนะแท่นชาร์จแบตมีสายให้ด้วยนะ ใช้สายตัวนี้คล้องกับตัวเครื่องได้เลย เวลาใช้งานเรากำแล้วเรากดปุ่มนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู ใช้งานง่ายครับ น้ำหนักก็เบา ซื้อไปฝากคุณแม่ก็ได้ เอาไว้ให้คุณแม่เขารดน้ำต้นไม้ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้เราปรับลดแรงดันได้ ซึ่งเบอร์1เนี่ยจะอยู่ที่ 24 บาร์ ปรับเป็นหัวฝักบัว นี่ สำหรับบ้านใครที่ก๊อกหน้าตาเป็นแบบนี้ สามารถที่จะใช้ข้อต่อก็เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้เข็มขัดรัดตัวกรองตัวนี้เนี่ยเขาจะมีทุ่นอยู่ข้างในให้เราหมุนออกเอาตัวนี้ไปเก็บระวังนะครับมันจะมีวาล์วต้องเอาไปเก็บให้ดีนะอย่าหายข้างในจะเป็นเกลียวในแบบนี้นะครับข้อต่อตัวนี้เขาจะเป็นเกลียวนอกพอดีเราก็หมุนเข้าไปได้เลย อันนี้กรณีที่บ้านใครนะครับมีหัวก๊อกแบบนี้ แต่บ้านผมไม่ใช้เพราะว่าบ้านผมหัวก๊อกเป็นเกลียวนอกอยู่แล้ว ผมก็แค่ถอดเสร็จแล้วผมก็สวมแล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับง่ายๆเรียบร้อยนั่นแหละ ล้างพื้น ล้างรถ ล้างแอร์ ล้างคราบฝังลึกเป็น 10 ปี ก็ล้างออก รับประกันการใช้งาน 1 ปีเต็ม พร้อมอุปกรณ์ ครบชุด พร้อมใช้งานทันที กดตะกร้าครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ